20:40 น เงาบุรุษปริศนา และเสียง เอาเพื่อนมานี่ คดีของน้องแตงโมนั้นยังเป็นปริศนาที่ท้าทาย DSI อย่างยิ่ง โดยเฉพาะภายหลังจากมีการส่งมอบคลิปวิดีโอสุดท้าย ที่มีการบันทึกเหตุการณ์การหายตัวไป ซึ่งพบเงามืดของบุรุษปริศนา และเสียงสะท้อนที่น่าขนลุก เอาเพื่อนมานี่ ณ เวลา 20:40 น.ซึ่งเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่น้องแตงโมปรากฏบนคลิป ตำแหน่ง GPS ระบุอยู่บริเวณหน้าโรงแรมริเวอร์เดล ภาพในคลิปที่น้องแตงโมกำลังยิ้ม ก่อนที่จะเปลี่ยนสีหน้าทันทีเมื่อได้ยินเสียงดังกล่าว เธอสะบัดหน้าหนี กลืนน้ำลาย กัดริมฝีปาก มีอาการตื่นตระหนกชัดเจน เงามืดของชายปริศนาที่สะท้อนเข้ามาในเฟรม แต่ไม่เห็นใบหน้า หลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏว่ามีใครพบรูปถ่ายของเธออีกเลย คำถามที่คาใจ บุรุษปริศนาในเงามืดนั้นเป็นคนที่รู้จักบุคคลบนเรือหรือไม่ หรือเป็นบุคคลที่สาม ทำไมไม่มีใครพูดถึงเขาในเบื้องต้น เสียงเอาเพื่อนมานี่หมายถึงอะไร เป็นคำสั่ง เป็นคำขู่ หรือเป็นการเรียกให้ใครเข้ามา สิ่งนี้อาจเชื่อมโยงกับทฤษฎีการล่อลวงไปยังจุดหมายอื่นที่มีการตัดต่อ หรือมีการแก้ไขไว้หรือไม่ และปฏิกิริยาของน้องแตงโมนั้นส่อแสดงสัญญาณอันตรายจากภาษากายในคลิป ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเธอนั้นอยู่ในภาวะที่รู้สึกไม่ปลอดภัยได้อย่างชัดเจน เธอสะบัดหน้าหนีอย่างรวดเร็ว ตอบสนองต่อภัยคุกคาม เธอกลืนน้ำลาย กัดริมฝีปาก นั่นแสดงออกถึงความเครียดที่สูง เธอเม้มปากและพยายามควบคุมอารมณ์ สิ่งที่ DSI ต้องเร่งตรวจสอบ เพื่อยืนยันความแท้จริงของคลิปว่าเป็นการตัดต่อหรือไม่ ตรวจสอบเสียงพูดว่าเป็นเสียงของใคร เปรียบเทียบบุคคลในเงาสะท้อนนั้น เกิดจากเรือลำอื่นหรือไม่ วิเคราะห์จากไทม์ไลน์ในช่วง 20 นาฬิกา 40 นาทีว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น และสรุปว่าคลิปนี้คือหลักฐานที่ชี้ชะตาที่อาจเปลี่ยนแนวทางการสอบสวนทั้งหมดของ DSI เพื่อยืนยันว่าถ้าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อ นั่นอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความจริง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องแตงโม ในค่ำคืนนั้น